โค้ชชะเอมชอบคำถามนี้ค่ะ ที่เพื่อนๆของเราแชร์มาเนาะว่า ความสวยจะมาพร้อมความรัก ถ้ามีความรักเราจะสวยโดยอัตโนมัติ อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะ คือความสวยจะมาพร้อมกับความรัก มันหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกรักตัวคุณเองมากๆ ก่อนที่จะไปรักผู้ชาย ก่อนที่จะไปรักคนอื่น แต่คุณรู้สึกรักตัวเอง รู้สึกดีกับตัวเองมากๆ คุณจะสวยขึ้น เวลาที่คุณรู้สึกรักตัวเอง คุณจะดูแลตัวเอง หาสิ่งดีๆมาบำรุงบำเรอตัวเอง อันนี้นะคะคือการรักตัวเองแล้วเบื้องต้นนะคะ ทีนี้พอเรามีความรักในตัวเอง คุณจะสวยขึ้น พอคุณสวยขึ้นมันง่ายมากที่ผู้ชายจะเข้ามาหาคุณ เพราะสิ่งที่สำคัญผู้ชายมองผู้หญิงอันดับแรกคือความสวยนั่นเองนะคะ ไม่มีใครกล้าเถียงผู้ชายจะดึงดูดเข้าหาผู้หญิงที่สวย ดังนั้นจึงทำตัวเองให้สวยในแบบฉบับของตัวเองค่ะ